คน
เออ
คือเรามา
มันมีกัน
unbox ใหม่คืออันนี้นะ
เอาเอา
ของแท้แน่นอนเพราะว่ามี
ถุงออกนะ
คิว อาร์ code อยู่ตรงนี้
เออ
ทุกคนจะต้องดูก่อนแล้วเราค่อยดู
มันไม่ค่อยมันไอ้นม
อ้ายอารมณ์เสีย
นานนานทุกเลย
ลวกไม่เป็นเหรอ
นาน
ครั้งแรกกินได้ไหนพี่โอครั้งแรกจะพอด
เขาเรียก
กินหอยแมลงภู่
กินไหม ไปเอา เอาน้ำร้อนมาเทใส่ในกระมัง
อันนี้อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะ
มันก็ไม่สุกดิ
ดูการ์ดก่อนเลย อะไรหน้าแมง
เป็นน้ำแข็งไม่รู้เลย
อันนี้กลับ หลังใช่ไหมกลับหลังแล้วนะกลับหลังแล้ว
ครั้งที่สองมันเอาไปใส่
เออ ก็บอกกินได้ไง
คือยังไม่เห็นเลยนะ
กับน้ำพุ ลงพวกเจ้าพี่โอมากินเขาก็
พรุ่ง พรุ่งนี้มาที่ไหนกี่โมง
ถ้าอันปันเห็นนะ
พรุ่งนี้มาทำงาน
ถ้า
แล้วตอนเย็น
ไม่
ไปรับลูกด้วยนะ
ไงแล้วตอนเย็นไง
สนใจ
ถึงบ่ายสามโมงไปรับลูก
เอารถไปไปวัน
ตากิ้งตากิ้งตากิ้งออก ตากิ้งออก อยากได้พอดีเลย นี่ตากิ้งตากิ้งไปออกตากิ้ง
ว่าไปไป รถ ไปสาม
โอ้ my god โอ้ my god โอ้
เออแต่ที่ต้องขอตั้งเติมน้ำมันเนี่ย
my god โอ้ my god
อ๋อแล้วถึงแล้ว
มีความสุขมีความสุข
เออ มีร้อนน้ำมันเอาที่ประมาณห้าร้อย
ฮะ น่ารักน่ารักอยากได้ตากิ้ง
นี่ไหนนี่
มันก็จะในด้านมันก็ทางเดินนั่นน่ะ
มากเลย รอบนี้ไม่ต้องเล่นของเพื่อนละเล่นของตัวเองดีกว่า
ปื้นน่ะ
ทางเดินบาใจมาได้ทางมันเป็นมันเป็นถังน้ำมันพืช
เก็บกล่องเก็บการ์ดไว้ เพราะมันน่ารัก
เอาเอาทางสีน้ำเงินหลงๆเลยเหรอ
ที่เหลือ ทิ้ง
มีแต่ถังถังแดง
เก็บถุงไว้
อันเดียวนะ
ทาง ทางสีน้ำเงินใหญ่ๆน่ะ
ที่เหลือ ทิ้ง
แต่ก่อนมันใส่น้ำมันใส่น้ำมันดีเซลมา
ทิ้ง ไปทิ้งก่อนรับแป๊บนึง
แต่ก่อนมันเอาน้ำมันเป็นถังน้ำมันหมดนะก่อนนั้นบุคคลเป็นน้ำถังน้ำมันหมดละ
อืม
ไปทางเหลืองอ่ะ
มันมันเอาใส่น้ำมันมาแต่ก่อนมันเอาอย่างก็รถไอ้ขอน้ำมันข้ามดิกะก่อนน่ะ
แม่
อืม
อืม
ตากิ้งออก
มันห้าวมาปอตโต้เป็นูชิด
โอ้ตากิ้งล ก
พุ่นน่ะ
น่ารักจังเลย สองตัวละไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนว่าแล้วมันต้องไม่เหมือน yes
แต่หนูอยากได้สีม่วงไหมเหรอ นะ
นี่อิงบอกว่าบลูเบอร์รี่
อ๋อนี่บลูเบอร์รี่เหรอ
เออ
อุ้ยอุ้ยยิงได้บลูเบอร์รี่จริงเหรอ
เอออยากได้บลูเบอร์รี่ คืออยากได้บลูเบอร์รี่แล้วได้จริงด้วย
เนี่ย เพราะว่าแบบมันซื้อมาพันแบบนี้นะ
คือแบบว่า ขอให้ได้บลูเบอร์รี่ขอให้ได้บลูเบอร์รี่
มาพัน เติมไอ้รถขาวเนี่ยห้าร้อย
กับ secret นึกว่า secret
แล้วก็ซื้อน้ำมันมาคือมันเติม ไมโครห้าร้อย
เฮ้ยกลิ่นเหมือนบลูเบอร์รี่จริง
สถานเก่าแต่ทางไอ้เป็นสิ่งที่เรานั่นนั่นนี่
เค้กบลูเบอร์รี่ คือทุกคนรู้ตั้งแต่แรกเพราะว่า
ก็เอาใจเลยนะ
โอ้ไม่พอใจดีๆนะ
โชว์การ์ดให้แล้ว คือการ์ดสวยมาก
ไมโครมาดีเซลอะ
อ๋อนึกว่าใช่
คือดีนะ อยากได้อะไรต้องขอพรนะ
อันก็ซื้ออัน เป็นซีมาใส่รถเขาก่อนแล้ว
ขอให้ ขอให้ได้บลูเบอร์รี่ขอให้ได้บลูเบอร์รี่พูดเยอะๆแล้วขอให้ได้ตากิ้งเยอะๆถ้าอยากได้อะไรขอให้พูดเยอะๆ
ซื้อดีเซลมาใส่รถมันก็มันมีมัน มีเป็นน้ำทางคอแล้วกะ
มันจะได้ทำให้ได้
ทางเขามีมันไปกินรถน้อยกินรถน้ำมันเครื่องนะกินรถน้ำมันเครื่องรถใหญ่นี่ไหน
อันนี้จะลงคลิปยาวนะเพราะไม่อยากลงคลิปสั้น
แล้วไอ้ที่ไอ้เอาไซื้อวันนั้นน่ะ
เกลียด โอเค
มันมันหัวตังบนหน่อยแต่หัวตังบนก็ใส่ได้อยู่ใช้
วันหน้าเจอใหม่ เพราะ
มันใช่
ได้อยู่
ว่าเวลามันเกินแล้ว
ในสายสีน้ำเงินใหญ่ๆน่ะมันจะมีสายสีห้าอุ่มมันจะผมเลี้ยงไว้ที่อัน
เดี๋ยวจะไปลงต๊อกต๊อกกับ ยูทูบ
พวกหมามันนั่นน่ะ
อุ้ย
ตอนน่ะ
น้องกลับหัวกลับหาง
มีสายสีอันนั้นน่ะเป็นของดีเซลเลยอะ
ถ้าใครอยากได้อะไรฝัน
หายหมดละ
ไว้อะ เราต้องเก็บเงินซื้อเว้ย
ดีเซลกับเบนซิน มันไปหายมันอยู่ในฮะนะอยู่ในกองไม้น่ะอยู่ที่กองไม้ที่เขาใส่ให้น่ะที่เขาเล็กเล็กเอาสั่งดึงใส่บวนมันน่ะมันเป็นรูปมันเป็นหางสีน้ำเงินเป็นตัวเปี้ย
อย่าใช้อะไรมั่วซั่วเยอะเกิน เหมือนกับอันนี้แต่อันนี้ขอพรได้ไง ถือว่าไม่เกี่ยว โอเค ฝากถึงเมษา
กล้องไหน
ในช่องต๊อกต๊อกพอดีว่าฉัน
ในร้านนู้นนะ
แล้วกล้องไหน
ติดตามเธอแล้วนะ โอเค
ฮะ
บาย